สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมคลิปนี้นะฮะผมกับน้องจะชวนทุกคนนะครับ มากินตำตำมั่วลงทะเลนะครับผมตำของเราใส่แต่น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปูน้ำปลานะครับ
มั่ว
อืม
แล้วเรามาเน้นอันนี้เลย
ของทะเล
มีทั้งหอยดอง
หอยดอง
กุ้งดองแซลมอนดองปู
กุ้งดอง แซลมอน
ปูดอง
ดองนะครับผม วันนี้เราลงทะเลกันนะครับ
โอเค
ข้าวครับผม
อือหือ
อันนี้เป็นข้าวเคี่ยวงูนะ
โอ้โหอะข้าวเคี่ยวงู
ฮะ
เหนียวอะ
เม็ดมันยาวๆนี่พี่เกม
มันยาว
ยาวก่อน
ยาวๆเนี่ยมันยาวๆเนี่ย
ๆมันยาว
อย่าพูดไม่ชัดเหมือนพี่
ๆติดแล้วไงติดพี่เกมแล้ว
<laughs> ผมพูดไม่ชัดอยู่
ติดเลย
มาครับคุณผู้ชมแซลมอนอีกแล้ววันนี้หิวครับผมก็เลยจัดสักหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็มีหอยดองเคยกินไหมหอยอาหอยนางรมดองอ่ะทุกคน
ไม่ยังไม่เคยครับ
ดองซีอิ๊วอ่ะนะช้อน
โอ้โหตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวพี่จะลองก่อน
ผมจะลองส้มตำก่อน
อันนี้เป็นครั้งแรกของชีวิตเลยเนี่ย กินหอยดองกับซีอิ๊วเนี่ย
หืม ไออาจจะอร่อยก็ได้
นี่คุณผู้ชม หอยตัวใหญ่ๆชิมหน่อยสิ
อืม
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 เลยอะ นุ่มไหม
หวานบอกเลย
อ่ะน้ำดองมันหวานด้วยอะเนาะ
ชิมตำส้มด้วย
หอมมาก
อยากลองอ่ะ
หอมมากชิม
ต้องใส่ลูกโดดไหมเนี่ย
อืมแล้วใส่ลูกโดดด้วย กระเทียมด้วย ไม่งั้นก็ตักนี่ใส่ไปนิดนึง
อืม หวาน
นะ
หวานมาก
ชิม
ไม่งั้นเราตักอันนี้ใส่นิดนึง มันก็จะหอม
อืม ใส่พริกแล้วแบบ
แต่ผมไม่กินลูกโดด
อ่านั่นแหละ
อร่อยอ่ะ
ไป นี่แหละ ของอร่อย อ
อื
ื
ม
ม
หอมหวาน
ละมุนอ่ะ
เมนูใหม่
อื
ปกติเรากินแต่อ่ากุ้งดองปูดองเนาะเราต้องเอาหอยนางรมมาดองด้วย
ม
ลองดูเข้าท่าครับคุณผู้ชม
นี่ดองเองเหรอพี่เกม วิดองเองดองขายได้นะ
อืม
เชฟเกม เชฟเกม
เราไปซื้อไง เขาก็มีน้ำดองผสมให้เรา
อ๋อ
แล้วเราจะ เราก็ซื้อหอยมาแล้วก็เอาน้ำดองที่เขาใส่จากแซลมอนเนี่ยมาเทใส่หอย มันจะได้หลายดอง มาครับคุณผู้ชมแซ่บๆด้วยกันครับผม
เข้ากันเดี๋ยว
นี่
หวานเลย
อืม
ส้มตำก็อร่อยไม่มีเปลี่ยน
<laughs> อืม อร่อย
อร่อย เขาบอกว่ามันยาชูกำลังเรียกนะอืมหายนะ
แล้ว อย่าดบเหรอ
ใช่ อืม
ไม่รู้นะ พี่ไม่เคยอ่ะ <laughs> มีแต่ทฤษฎีปฏิบัติไม่เคยครับผม
อืม
เขาว่าอย่างนั้น
ใช่ลอง
ว่ากินหอยอย่าเป็นยาโดบ
ไม่เชื่อนะ
นะ
ไม่เชื่อนะ
อะไรเหรอ
<laughs>
อือส้มตำพี่ก็แซ่บนะ
แซ่บมาก
อืม
อร่อยมาก ร้อนคอลงไปท้องเลย อร่อย
ชอบน้ำดองอ่ะ มันหวาน
อร่อยเนาะน้ำดอง
อืม
ยอดไอ้มะม่วง เอาข้าวเหนียว
อันนี้ปูยังไง
ปูไข่ดองโคลาจิน
โหไข่ นี่ใช่ไข่ไหมไข่ไข่ไข่อ่ะ
ไข่ไข่แล้วก็เนื้อ
ชิมครับผม
อืมอร่อย วันนี้ตำตำแบบล่วงๆบ้านเราเรียกว่าตำล่วงตำใส่น้ำปลาร้าน้ำปลามะนาวพริก
ตำลวกหรือตำลวกๆอ๋อ
ตำล่วง
<laughs>
อือหือ
หวานไหม
อือหือ
อืม
หอยครับหอยทุกคน
ชอบน้ำดองมากอ่ะ
นี่ น้ำดองอร่อย
ลุงนนท์ต้องลองปูไข่ดองนิ่ม
เออแต่มันดูใสกว่าทุกรอบนะอันเนี้ย
หืม
ไข่เยอะไหม
อร่อยหวาน
แซลมอนกินหรือยังแซลมอนอ่ะ
ยังเลย <laughs> กำลังอร่อยกับหอยอยู่
ยัง
อืม
หอยมันตัวใหญ่
เป้งๆเลย
นี่
น้ำดอง
ตะเกียบไม่มีครับทุกคนตะเกียบหมดก็เลยใช้ต้องใช้ช้อนนี่แหละ
อืม
นี่ มาครับ
อืม
โอ้ตักตักโดนลูกโดด
อืม
<laughs>
นี่เอาจุ่มนี่แล้วก็ตักมาแล้วก็
โอ้ยดูดลงคอแล้ว
อืม
โอ้โหแซลมอน
แซ่บ แซ่บคักขนาด
ชิ้นหมึกเอฟเลย
ส้มตำ ตำมาเต้ สุดยอดบอกไปเต้นแล้วเนี่ย
อืม
อืม อืม
ละมุนไหมแซลมอน
อืม แซลมอนกับข้าวเหนียว
สุดอะบอกเลย
อือหือ
กุ้งดอง
อืม
อย่าลืมกินผักโอผักมาลดเลย
โหไม่น่ากินลูกโดดเยอะเลย เผ็ดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ชอบกระเทียม
อืม อืม
กระเทียมดองแบบไม่เผ็ดจนเกินไป
ทั้งกระเทียมทั้งพริกอ่ะ นี่ อืม
<laughs> เออหือทุกคำอ่ะทุกคน
อืมอืมจริง
ความอร่อยอ่ะ ส้มตำนี่พี่ว่าอร่อยนะ
อร่อย
ถ้าอยู่ในป่าหรือว่าทำงานร้อนๆนะทุกคน หลายๆคนแบบเนี้ย
อร่อย
โอ้โห
ทำงานเหนื่อยแล้วมากินเนี่ย
อืม
สุดๆอ่ะ
ถ้าเขาปวดแล้วเขาตังตำส้มมากินเนี่ยโอ้โห
อือหือ
ล้ำ
แย่งกันกินนี่แบบ
อันนี้พี่ว่าอร่อยนะ เลือกถึงมาก่อนเลย
อืม
อืมผมข้องใจกับน้ำนี่จังเลยนะ
อร่อย
หวานแบบอื้อหือ
มันกินได้เลยอ่ะ
ครับ
เจ้านี้เขาทำอร่อย นี่ทุกคน หอยก็แซ่บมาก
อืม
น้ำดองหวาน
คลิปนี้คือแบบพูดอือหือประมาณพันครั้ง
หวานสุด
คลิปไหนอร่อยอร่อยอ่ะจะอือหือบ่อยนะทุกคน
อือหือตลอด
อือหือ
ทุกคำ
ติดติดอือหือกันแล้ว
เป็นโรคอือหือ อืม มันพูดออกมาเองอะ ทำไม่ได้
ข้าวเหนียวปอๆด้วยไอ้
พอเอากระติกมา
มีกะ
กระติกวาง
มีกะ
เออไอ
ไหนเอาเอายกกระติกมาเลยนะ อันนี้เอาคืนไป
ว่าได้เข้าปั้นฟรี
พันไปแล้วอ่ะมือบ่ได้ล้างความ
โอ้โห
แซลมอน
ผักไม่ลดเลยพี่เกม
เขาไม่กินผักกันนะฝั่งฝั่งพี่จะหมดแล้วเนี่ย
ใส่ไว้ไหนได้เนี่ย จิตจาดมาก
แซลมอนคัก แซ่บคักขนาด
ตำบักคุง โอ้โห
กินข้าวเหนียวกับแซลมอนดอง
อร่อยจริง
เด็ดมาก
นี่มาแล้วข้าวเหนียว
มาโคตรมา
เอาไหลเลยเอาหน่อย
คนละปั้นก่อน กระป๋องนะ
<laughs>
ข้าวเที่ยงข้าวนี่ไม่ได้กินเลยทุกคน
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
อืม
นะ
มาเอาปั้นไอมา
ปู
เอาขึ้นไป
อืม มีปูด้วยนะทุกคน
ไอ้มันนัก โอ้โห
เป็นคนกลางเหรอ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไหนปูอ่ะ
อุ้มข้าวเหนียวไง
โอ้นี่ไง เบาเบาอุ้มคนเหนียว
โอ้โหแซลมอนชิ้นใหญ่ โอ้นี่มันสองชิ้น
โอ้โห
นี่
กล้ามันเก็บไว้พี่เกม
เก็บสิใครจะทิ้ง ผมของแพงด้วย
ของดีเลยอ่ะ ของหวานเลยอ่ะ อุ้ยข้าวเยอะเกิน
เอาไปตอนหลังก็ได้เข้าอ่ะ
เดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวค่อยโคตรใหม่
หก
โคตรใส่มือคนละปั้นแบบ
ข้าวหนึ่งเองบ่
กัดขาแล้ว อืม
โอ้ โห
อร่อยมาก
อืม
โอ้ยเอาอย่างเลวะเนี่ย
เอาไปดูก็
จ้าอยากกินอย่างไรบ่
หลายอย่างล่ำ
อร่อยทุกอันอ่ะ เออ เข้าตา
อะไรเงี้ย
มันลื่น
เข้าตาเลยสองสามคนเลยเนี่ย
หืม เข้าตาผมเนี่ย
อะไรอ่ะ
ผมก็โดน
กุ้ง กุ้งบิน
หืม
หืม
เดี๋ยวหมดกัด ตั้งน้ำหลายๆไอ้อร่อยมาก
สดเลย
กินเยอะได้พลังเยอะกินน้อยได้พลังน้อยครับ
โอเค
เป็นพลังงาน
อืม
อืม
อย่ามายิ้มกุ้มกิ่มอย่างนั้นนะ
หืม เอา กินเยอะได้เยอะกินน้อยก็ได้น้อยอ่ะ
โอเค
อืม
มันตักยากจังเลย
จับนั่นแหละ
อ่า
เอาหลายๆตัวเลย
มันตักบ่ได้อ่ะ
ตักยากอ่ะเออนั่นแหละ
อืม
เอาลุย
หืม
จะได้ไม่ต้องกินกินบ่อยกินคำเดียวมันคุ้มไปเลย
อ่ะ
อื
นั่นแหละ
อืม
ม
ตักเยอะดีนักเออตักยากดีนักเอา
อันนี้ขอโอ้โหกำลังจะยกเลย กำลังจะยกมาตักเลย
เอาเลย
กินเผื่อใช่ไหมพี่เกมแบบ ตักหลายๆตัวกินเผื่อหลายๆคำ
จะเอา
ตักหลายรอบปวดแขน
นี่ น้ำดองสุดยอด
เอา
จอนพี่ตกไปแล้ว เอา ใครไม่ช้อนนะให้หมด
ไม่มีใครจัดผมจัดเอง
เอา
ไอเอาหน้าออกเลยก่อน <laughs> มันตักยาก
เอา น้ำดอง เอาเอาช้อนมาตัก
อ๋อเทเทเท เอองั้นละเออ
เออ
เอา
อืม
เอากันเลย
อืม
เออ
อืมใครไม่กินกินเองครับผม
โอ้กินกับน้ำตำ
อือ
สุดยอด
หวานมาก
สุดยอด หอยตัวอย่างใหญ่หากินไม่ได้ง่ายนะเนี่ย
โอ้ยดูสีแซลมอน
แซลมอนจุ่มน้ำตำ
อืม
นี่ เป็นไงล่ะ
แหมอย่าไว้มือเด้อ
นี่
หายเด้อ
อร่อย
<laughs>
สุดท้ายท้ายสุด แซลมอน
กุ้งหมดแล้วอ่ะ
กุ้งยังยังยัง
เอาเลย
นี่
มาครับคุณผู้ชมแซลมอนชิ้นสุดท้ายแล้วครับผม อ๋อ
อือหือ อือหืออ่ะ
อืม
ช้อนไม่มี
อืมโอ้โห
อือหือ
โอ้โห
กุ้งเนี่ยไอ้กุ้งแถมคนละตัว
เอาเลย
เหลือสองตัว
อย่าให้เหลือครับทุกคนจัดครับ นอนอะไรนั่นอ่ะอีกตัวอีกตัวหนึ่ง
อ้าวไม่กินอ่ะ
เอาเลย
ไหน
เสียสละให้
อืม
ก็พี่จะกินหอย
อือหือ
ปลุกความฮึกเหิมใช่ไหม
คืนนี้เดี๋ยวฝนตกอาจจะไปจับกบ
บ่ตกนะ
เดี๋ยวตกแล้วตกมามันเดียว
ส้มตำเหลือเยอะเลยทุกคนไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเรากินแซลมอนเรากินกุ้งเรากินหอยเรากินปูด้วยเรากินข้าวเหนียวด้วยนะครับผมอิ่มพอดีครับผม
ข้าวด้วย มันอิ่ม
กินหลายๆอย่าง
ข้าวเหนียวก็หมดไปนู่นแหละครับผมครึ่งกิโลนะฮะโอเคครับอิ่มหรือยัง
โอ้บ่บ่บ่ ไปอิ่มครับ
อิ่ม
ถ้ายังไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยกินกันต่อนะครับผม
ไปนั่งซดน้ำต่อหวานแล้ว
อ่าแต่คลิปนี้ผมกับน้องๆลาไปก่อนพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปตำในทะเลไม่ได้พี่เกมเอาครกเอาครกไปตำเลย
ตามเทศเออ น่าสนใจ
แบกครกแบก
อ่า
อื้อหือ